บางคนอาจจะสงสัยว่าเรามาทำไมนะฮะเรามาใส่เสื้อกั๊กกับทำคอนเทนต์ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของโต๊ะที่ใช้ซ้อมนะฮะ ก็จะมีโต๊ะ2ตัวนะครับไว้สำหรับนักกีฬาอุ่นเครื่อง ก่อนที่จะเข้าไปในฮอลล์สถานที่จริง นะครับอันนี้ก็ น้องนัทก็ออกคิวเล่น
ทำไมอะ ยังไม่พอ ไม่เล่นแล้วเนี่ย
ไม่มีลูกไหนเล่นได้เนี่ยอ๋อมีชมพูหน่อยนึง
เล่นมั่วๆไปเรื่อยๆเบรก
น้องนัทครับนี่เดี๋ยวขอสอบถามเรื่องเสื้อหน่อยฮะโอ้วันนี้ก็มีหลายอาร์มเลย และเห็นว่ามี
ค่ะ
อาร์มที่ต้องโดนถอดออกไปก่อนเพราะว่า
ใช่เพราะว่าเขาให้ติดแค่สอง
มันเป็นกฎใช่ไหมฮะเขาให้ติดแค่ 2อันแต่จริงๆแล้วก็
ใช่เป็นกฎ เขาให้ติดแขนเสื้อ
ต้องขอบคุณสปอนเซอร์เนาะ
ใช่ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่าน
หลายๆที่ ครับผมแต่น้องนัทก็ทำเต็มที่ฮะ เหลืออีก3แมตช์แข่งขัน
ไปโดนเขานวดสามแมตช์แข่งขัน
แค่นี้ก่อนนะ
ถ่ายไปเรื่อยๆ
อืม
เขาเปลี่ยนพอแล้วพอแล้ว